เสียงเหมือนมากนะ
การชมรมทำความดีมีความสุขอาจารย์ประดิษฐ์นะฮะแต่อย่างนี้นี่เหมือนเจ้าพ่อครับ
อย่าเรียกเหมือนเจ้าพ่อครับ
ฮะ
เหมือนเด็กมีปัญหาครับผม
โอ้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 
ท่านผู้เกียรติครับผมจะได้ไปฟังซันตาคลอสที่ไหนมาเหมือนเสียงนี้มาก่อนนะครับและนี่คือใครทราบไหมครับท่านผู้เกียรติครับ
ครับ
ไม่ทราบใช่ไหมครับ
เป็นใครล่ะครับ
ใครไม่ทราบเราก็อยากเฉลย
แต่อยากจะบอกว่าเป็นใครนะครับ
คือจริงๆลีลาท่าทางตอนแรกผมไม่อยากเชื่อเลยว่า
อย่าว่าอย่างง้นเลยนะครับผมนั่งซุบซิบกับอาจารย์สมชายหนองยีบอกว่าเดี๋ยวพอเกิดพิธีการเนี่ยครับเราจะมีซานตาคลอส
นี่คือ ฮะ เมื่อของเราเลยครับปรบมือดังให้น้องprawit100นะครับ
ครับ
น้องprawit100แล้วก็น้องเจี๊ยบนะฮะน้องเจี๊ยบน้องเปิ้ลนะครับน้องมะยมนะฮะนี่คือทีมงานของ Train And Media
ทีมงานเทนมีเดีย
ขอบคุณท่านรองนะอยู่ในชุดนี้เลยท่านรอง
รองประธานทำความดีมีความสุข
นะ ครับ อาจารย์ท่านอาจารย์ประดิษฐ์นะปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
ครับ